สนับสนุนโดยซีมาครีม นมข้นหวานตาพาเลต
ซ้าย โอ้โห เป็นอะไรดูสิทำหน้าตาไม่สดใสเลยอะ
โอ้ยจะให้สดใสได้ยังไงล่ะ ก็ฉันนอนน้อย
อ๋อ นอนน้อย แสดงว่าเมื่อคืนนอนกับแฟนสองคนนะสิเลยนอนน้อย วันหลังนะ นอนกันสี่ห้าคนจะได้นอนกันเยอะ
ใช่ โอ้ย จะบ้าหรือไง ฉันหมายถึงพักผ่อนน้อยอะ
ๆ แล้วทำไมถึงพักผ่อนน้อยล่ะหนู
ก็อีข้างบ้านน่ะ มันตั้งวงกินเหล้ากัน เสียงดังเอะอะโวยวายทั้งซอยเลยอะ
โอ้ยวัยรุ่นสมัยนี้ มันช่องสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
อืม ใช่ นี่เมื่อคืนน่ะตีสามยังนั่งกินกันอยู่เลยอะฉันเนี่ยทนไม่ไหวเลยต้องลงไปขอ
ขอให้เลิก
ขอกินด้วย
แหมไม่น่าเราถึงนอนน้อย เออ ว่าแต่เรื่องแฟนเธอน่ะ ที่ทะเลาะตบตีกันน่ะ แล้ววันนั้นที่พี่ช่วยเจรจาให้อ่ะ ดีขึ้นหรือยัง
ใช่ ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยก็ว่าได้อะ
อุ้ยแสดงว่าเขาเชื่อฟังพี่ อย่างเงี้ยพี่ก็ดีใจ
เปล่า ไอ้ที่ฉันบอกว่าจากหน้ามือเป็นหลังเท้าอะเมื่อก่อนเขาใช้มือตบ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  เดี๋ยวนี้ใช้หลังเท้าเตะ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 เป็นไง หนักกว่าเดิมไหม
เออ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าจริง ๆ เนาะ